เอาเบิ่งว่าพ่อพันธุ์ครับบัดนี้ พ่อพันธุ์ใหญ่ๆหนาๆ
ผมบ้านไฟมา
จะจักปีแล้วอ่ะนี่
สามปีน้อยๆครับ
ผสมในคักแล้วมันบ่
บ่ดิ
คือบ่ทันได้ผสมบ่ทันได้
สมอยู่
โอ้
แต่ว่าได้พักว่าในสุดปานไหน
โอ้
ยกงนุ่ม นุ่มนี่ละแต่คนน่ะหมดน่ะ
คนคนเบิดแล้วอย่าอยากอายคนนะอย่าว่า
คนเลี้ยงน่ะหมด
อืมเอาเท่าไหร่อ่ะนี่
สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทสูงร้อยห้าสิบกว่าป่ะนี่
ครับประมาณห้าสิบนะครับเฉลี่ยห้าสิบน้อย
อืมอืม ตัวนั้นก็แม่นมันบ่
ๆนะครับ
ตัวนี้เอาเท่าไหร่นี่
ตัวนี้ก็ซ้ำกันครับราคาสามเก้า
อืมสามหมื่นเก้าเท่ากัน
โอเคจิ้มเลยครับราคา
อืม พ่อพันธุ์ครับสองตัวเรียกเอา นั่นนะย่นย่น สูงร้อยห้าสิบบวกทั้งสองตัวครับ พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์โอ้ ข่ายหนาถึงตัวเลยตัวนี้ หนังกระย่นย่น เปิดราคาทอกันครับสามหมื่นเก้า
เจ้าให้จักบาทจะให้เราไปซื้อไหนอยากขายเองนะโว้ยกินผมไง ไม่มีเวลาเรียนอย่างมือติดก่อน เจ็ด ผมอยากขายหลายเลย ขาดหลาย
เอาไผมักน้ำฝากเบอร์โทรอ่ะ
ศูนย์แปดแปดสามสองเก้าแปดสองสามหนึ่งครับ
ศูนย์ จากไสครับ
จากหน้าเชือกครับ
เอามันหมันมันหมันครับนี่ไผมักตัวไหนเรียกเอาครับพอพันสองตน
ติดต่อขอบคุณครับ นายเจ้าให้ยักบาทเนี่ย
นี่ครับสองตน
โตไง